ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำวันอังคาร ช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวการทำงานของศาลปกครอง และคดีปกครองตัวอย่างค่ะ ช่วงแรกฝนขอพาคุณผู้ฟังไปรับฟังสารคดีสั้นของศาลปกครองกันก่อนนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
คดีปกครองใกล้ตัว ตอนของแถม
โอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว
พี่ใจเย็นๆทนอีกหน่อยนะเดี๋ยวก็เงียบไปเองแหละ
จะต้องทนไปถึงเมื่อไหร่กันเล่านี่มันตีหนึ่งกว่าแล้วนะ
ก็แล้วจะทำยังไงล่ะพี่จนป่านนี้เทศบาลยังไม่แก้ไขปัญหาอะไรให้เลยร้องเรียนไปตั้งหลายรอบแล้วด้วยคาราโอเกะก็ยังเสียงดังอยู่น้ำจากท่อน้ำทิ้งจากบ่อเกรอะก็ยังเหม็นไม่หายแล้วนี่ก็ยังแถมลมร้อนจากคอมเพรสเซอร์แอร์มาให้อีกนี่เราซื้อบ้านแค่หลังเดียวทำไมใจดีให้ของแถมมาเยอะอย่างนี้ก็ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยก็เห็นชอบของแถมนักไม่ใช่เหรอเขาก็เลยแถมให้ซะเพียบเลย
ฮ่าแถมอย่างนี้ไม่อยากได้หรอก
ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษาให้นายกเทศมนตรีดำเนินการแก้ไข กรณีน้ำเสียจากอาคารหลังที่เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว กรณีเสียงดังจากเครื่องคาราโอเกะ
พี่ มานี่เร็วนี่มาดูอะไรนี่
และกรณีน้ำเสียจากบ่อเกรอะที่ให้ก่อความเดือดร้อนเสีย
อะไรอ่ะมีอะไรเหรอ
เฮ้ย
หายแก่ผู้ฟ้องคดี
เรียกซะเสียงดังเชียว
นี่ไงพี่
มีข้อ
ฮะ
ดูสิในทีวีมีเรื่องคล้ายๆกับของเราเลยนะนี่เขาไปฟ้องศาลปกครองด้วยขอให้ศาลช่วยเรื่องที่เทศบาลละเลยไม่มาดูแลแก้ปัญหาให้ทั้งๆที่เป็นหน้าที่ของเขาเขายังบอกอีกด้วยนะว่าถ้าจะฟ้องเรื่องละเลยต้องฟ้องภายใน90วัน
สงสัยเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครองใช้บริการคอลเซ็นเตอร์ 1355 ซึ่งประชาชนสามารถปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของศาลปกครอง ที่จะคอยบริการให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครอง
เอ๊ะแล้วเรื่องของเราน่ะจะขอให้ศาลท่านช่วยได้ไหมเนี่ย
นี่ไงพี่
หืม
ทีวีเขาบอกด้วยว่าศาลปกครองนะมี call center ด้วยเบอร์1355นะพี่ลองโทรไปปรึกษาดูสิเผื่อจะช่วยเราได้
งั้นโทรเลยแล้วกัน สวัสดีครับศาลปกครองใช่ไหมครับ
แล้วเรื่องที่บ้านของนายเป็นไงบ้างอะฮะ เห็นว่าไปฟ้องศาลปกครองมาเนี่ย
ใช่แล้วศาลตัดสินแล้วล่ะให้เทศบาลน่ะจัดการแก้ไขเหตุเดือดร้อนรำคาญให้เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงดังของคาราโอเกะกลิ่นเหม็นของน้ำเสียจากร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเรื่องลมร้อนจากคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ให้แก้ไขให้หมด
อ้าว แล้วเรื่องที่ว่ามีน้ำเสียจากบ่อเกรอะบ่อซึมของอาคารในโครงการล่ะ เห็นว่าไหลเข้ามาในบ้านของนายด้วยไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นน่ะศาลก็พิพากษาให้เทศบาลจัดการแก้ไขด้วยไม่ให้ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้เราอีก
โอ้โห อย่างนี้ก็แจ๋วไปเลยสิ ต่อไปถ้ามาทำงานสายจะอ้างว่ากลางคืนไม่ได้นอนเพราะเสียงดังอีกไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ยเราก็ไม่ได้มาสายทุกวันนี่
จริงเหรอ
อืม
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับนันประภัสเฉลิมสินหิรัญกับ30นาทีคดีปกครองค่ะคุณผู้ฟังคะหลายๆคนน่ะดิฉันเชื่อว่าเวลาเดินทางสัญจรโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยไปหลายพื้นที่เนี่ยจะเห็นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะพื้นที่บ้านดิฉันกับที่ทำงานเนี่ยไปกลับเนี่ยเห็นตลอดเลยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าการสร้างรถไฟฟ้าก็อำนวยความสะดวกกับประชาชนนะคะก็ทำให้ลดปัญหารถติดแล้วก็ความตึงเครียดจากการเดินทางแล้วก็สามารถที่จะกำหนดเรื่องของระยะเวลาในการที่เราจะใช้ในแต่ละครั้งเวลาเดินทางไปกลับได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นบริการสาธารณะที่เขาเรียกว่าเข้าถึงประชาชนได้ทุกๆคนนะคะสะดวกสบายแล้วก็มีการเสียค่าบริการตามอัตราที่มีการกำหนดนะคะแต่ว่าสำหรับบางท่านอย่างเช่นผู้พิการและผู้สูงอายุที่ร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงนะคะก็อาจจะ ไม่คล่องอ่ะเวลาจะใช้บันไดเลื่อนหรือว่าถ้าจะเจอลิฟต์ก็จะมีมันจะมียกระดับนิดนึงนะกว่าจะขึ้นไปได้ก็จะต้องมีเดินขึ้นบันไดเพื่อไปขึ้นลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีความจำเป็นแต่ก็อยากให้มีในทุกๆที่นะคะคราวนี้ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกหรือว่าการจัดสรรสิ่งให้คนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็อาจจะเป็นเรื่องเดียวกับคดีปกครองที่เราจะนำมาคุยกันในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองคุณดร.โรม ทีปปานอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะเรื่องของคดีนี้เป็นยังไงเหรอคะ
ครับคดีนี้นะครับก็เป็นกรณีที่ผู้ฟ้องคดีมีจำนวนถึง 430 รายนะฮะเขาก็เป็นผู้พิการนะครับเขาก็ได้ยื่นฟ้องกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ตามกฎหมายในการดำเนินกิจการด้านขนส่งของกรุงเทพนะฮะมีบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครจำกัดมหาชนหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของรถไฟฟ้า BTS นะฮะซึ่งรับสัมปทานบริการขนส่งรถรางโดยรถรางนะครับรถรางไฟฟ้ากับทางกรุงเทพมหานครครับ โดยคดีนี้นะฮะก็สืบเนื่องมาตั้งแต่คดีปี 58 เลยนะฮะ คือศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษาในคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง 650/2567 2557 ให้กรุงเทพมหานครจัดทำลิฟต์รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในสถานีรถไฟฟ้า BTS ครับ โดยจัดที่ว่างสำหรับเก้าอี้เข็นคนพิการให้มีความกว้างไม่น้อยกว่า 120 เซนติเมตร แล้วก็ให้มีราวจับสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า 80 เซนติเมตรบริเวณทางขึ้นลงนะครับ รวมถึงให้ติดสัญลักษณ์ผู้พิการไว้ทางด้านในแล้วก็ด้านนอกตัวรถที่จัดไว้สำหรับผู้พิการนะครับที่สถานีรถไฟฟ้า BTS 23 สถานี โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษานะครับ ซึ่งก็คือต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 21 มกราคม 2559 ครับ
ค่ะ แล้วกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการตามคำพิพากษาดังกล่าวไหมคะ
ครับ หลังจากที่ศาลได้มีคำพิพากษาออ่างในคดีออ่าง 650/2557 แล้วนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ติดตั้งลิฟต์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมสำหรับผู้พิการที่สถานีแต่ละแห่งนะครับ รวมทั้งจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกบนรถไฟฟ้าตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดครับ แต่เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาตามที่คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดกำหนดไว้นะฮะกรุงเทพมหานครก็ยังดำเนินการไม่เสร็จครับ และในวันที่ 12 มกราคม 2561 ซึ่งก็เกือบ 2 ปีนะฮะ หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษานะครับ กรุงเทพมหานครก็ดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ติดตั้งลิฟต์ที่สถานีขนส่งไม่ครบทั้ง 23 สถานีครับ โดยที่เขาดำเนินการเสร็จสิ้นเพียงแค่ 18 สถานีเท่านั้นครับ คุณนันทพัฒน์
อ๋อค่ะ เมื่อยังไม่เราเรียกว่าดำเนินการยังไม่ครบถ้วน ผู้ฟ้องคดีก็ยังได้รับผลกระทบจากความไม่สะดวกในการใช้บริการสถานีรถไฟฟ้า BTS อยู่นะคะ
ใช่แล้วครับ คือกลุ่มผู้ฟ้องคดีนะฮะเขาก็เห็นว่าผ่านเวลา นั้นมานานแล้วนะครับ แต่ว่ากรุงเทพมหานครก็ยังคงดำเนินการไม่แล้วเสร็จตามคำพิพากษาของศาลอย่างครบถ้วนสักทีนะฮะ ซึ่งการกระทำนี้เนี่ยก็ถือเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ซึ่งเป็นผู้บกพร่องทางร่างกายนะครับทำให้เขาได้รับความยากลำบากในการดำเนินชีวิตขาดประโยชน์แล้วก็เสียโอกาสในการใช้บริการของรถไฟฟ้า BTS นะฮะโดยเพราะว่าเขาอาจจะต้องใช้บริการระบบขนส่งประเภทอื่นที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เช่นการว่าจ้างรถส่วนตัวรถแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าการใช้รถตู้ก็ทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าเสียหายรวมทั้งค่าเสียหายในเชิงลงโทษไม่เกิน4เท่าของค่าเสียหายที่แท้จริงตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 ด้วยครับ กลุ่มผู้ฟ้องคดีเขาก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเป็นคดีนี้นะฮะเพื่อขอให้กรุงเทพมหานครชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีเป็นเงินคนละ 8,300 ขอโทษนะครับ 835,000 บาทแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายเชิงลงโทษในอัตรา 4 เท่าของจำนวนเงิน 835,000 นี้นะครับพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายนะครับรวมถึงให้ชดใช้ค่าเสียหายในอัตราวันละ 1,000 บาทต่อคน นับถัดจากวันที่ฟ้องคดีเป็นต้นไปจนกว่ากรุงเทพมหานครจะดำเนินการจัดทำลิฟต์รวมถึงอุปกรณ์ให้เสร็จสิ้นตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด คดีที่ออ่าง 650/2557 ครับคุณนันทพัฒน์
ค่ะ และทางศาลมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นยังไงคะ
ครับ คดีนี้นะฮะมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาว่าการที่กรุงเทพมหานครเนี่ยต้องจัดให้มีลิฟต์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการและผู้สูงอายุ ตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง 650/2557 ล่าช้าเกินสมควรเนี่ยถือเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีทุกรายหรือไม่แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีหรือไม่เพียงใดครับ คดีนี้ฮะศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยรวมทั้งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 และพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพุทธศักราช 2546 ได้บัญญัติรับรองคุ้มครองสิทธิของผู้พิการและผู้สูงอายุที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยโดยตรงในการบริการสาธารณะซึ่งในคดีนี้นะฮะก็คือระบบบริการขนส่งรถไฟฟ้า BTS โดยที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็เคยมีคำพิพากษาให้กรุงเทพมหานครจัดทำลิฟต์ที่สถานีรถไฟ BTS จำนวน 23 สถานีให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาก็คือต้องเสร็จภายในวันที่ 21 มกราคม 2559 นะฮะแต่ว่าเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงวันที่ 12 มกราคม 2561 กรุงเทพมหานครก็ดำเนินการติดตั้งและก็เปิดให้บริการลิฟต์จำนวน 52 ตัวที่สถานี BTS เพียง 18 สถานี และเมื่อรวมกับลิฟต์เดิมที่เคยมีการติดตั้งมาก่อนแล้วนะฮะก็มีบริการลิฟต์ทั้งหมดรวมแล้ว 65 ตัวที่สถานีขนส่ง 22 สถานีครับ แม้ว่ากทมเนี่ยกรุงเทพมหานครนะฮะจะให้เหตุผลว่าในระหว่างการดำเนินการจะได้ประสบกับปัญหาและอุปสรรคหลายประการอย่างเช่นการร้องเรียนของประชาชนการรื้อย้ายสาธารณูปโภคและการก่อสร้างบนสถานีรถไฟฟ้าที่สามารถดำเนินการได้เพียงบางช่วงเวลาเท่านั้นเนี่ยก็เลยทำให้การก่อสร้างลิฟต์มีความล่าช้ารวมถึงกรุงเทพมหานครก็มีความจำเป็นที่จะต้องยกเลิกการก่อสร้างบางสถานีเนื่องจากมีปัญหาติดขัดเรื่องสถานที่และก็ลักษณะการใช้งาน ก็แสดงให้เห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีการพยายามปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ในส่วนนี้แล้วนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะครับกรุงเทพมหานครก็ยังคงมีหน้าที่ต้องดำเนินการให้ครบถ้วนตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ที่เคยพิพากษาไปแล้วนะครับคุณนันทพัฒน์
ค่ะ แล้วในส่วน ของงานที่กรุงเทพมหานครยังทำไม่เสร็จ อย่างพวกงานติดตั้งลิฟต์ของสถานีที่เหลืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือนอกจากลิฟต์เนี่ยนะฮะตัวลิฟต์ที่ไม่เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในลิฟต์บางสถานีก็ใช้งานไม่ได้นะฮะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกบนสถานีก็ยังไม่มีป้ายบอกทางไปลิฟต์ที่ชัดเจนไม่มีตารางเดินรถที่จัดทำเป็นอักษรเบรลไม่มีการจัดหาเครื่องโทรสารสำหรับผู้พิการทางการได้ยินไม่มีป้ายอักษรวิ่งให้ข้อมูลแล้วก็ไม่มีการติดสัญลักษณ์สำหรับผู้พิการภายนอกตัวรถรวมทั้งไม่มีการติดสัญลักษณ์สำหรับผู้พิการบริเวณชานชาลาที่ชัดเจนครับ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักการจราจรและขนส่งนะฮะเขาก็ได้มีหนังสือถึงบริษัท BTS เนี่ยนะฮะให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เป็นไปตามคำพิพากษารวมทั้งได้ติดตามความคืบหน้าเรื่อยมาครับ
โอ้ค่ะ การดำเนินงานในส่วนนี้ค่อนข้างมีปัญหาจุกจิกแล้วก็มีปริมาณงานที่มากอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอที่ศาลจะรับฟังได้ใช่ไหมคะ
แต่ตามที่บอกมาแล้วนะครับว่าถึงแม้ว่ากรุงเทพมหานครเขาจะประสบปัญหาหลายประการแล้วก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าการก่อสร้างลิฟต์ในบางจุดมีข้อจำกัดรวมทั้งต้องใช้เวลาในการดำเนินการเพื่อให้ครบถ้วนตามคำพิพากษาแล้วก็กรุงเทพเองก็มีการพยายามในการปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลเรื่อยมานะฮะแต่ว่าเมื่อ วันที่พ้นกำหนดระยะเวลาที่ต้องดำเนินการก็ล่วงเลยมามากกว่า5ปีแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ล่าช้าเกินสมควรแล้วก็ความล่าช้านั้นเนี่ยก็มาจากประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของกรุงเทพมหานครที่ไม่สามารถเร่งรัดให้เป็นไปโดยรวดเร็วขึ้นนะฮะประกอบกับการก่อสร้างลิฟต์และสิ่งอำนวยความสะดวกของให้กับผู้พิการนั้นนะครับก็ได้มีการสำรวจเบื้องต้นเพื่อหาตำแหน่งลิฟต์แล้วก็เริ่มจัดทำรายละเอียดรูปแบบและข้อกำหนดไว้แล้วและศาลปกครองสูงสุดก็ได้วินิจฉัยว่าการจัดให้มีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกโดยตรงแก่ผู้พิการรวมทั้งสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่ามีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกโดยตรงแก่ผู้พิการอยู่ในวิสัยที่กรุงเทพมหานครจะดำเนินการได้ อีกทั้งเป็นกรณีที่สามารถคาดหมายได้ว่าถ้าดำเนินการตามคำพิพากษาไม่เสร็จตามกำหนดเวลาแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้ตัวผู้พิการรวมทั้งกลุ่มผู้ฟ้องคดีเขาก็ต้องประสบอุปสรรค ไม่ได้รับความสะดวกในการใช้บริการของรถ BTS ครับ กรณีนี้ก็จึงถือได้ว่ากรุงเทพมหานครปฏิบัติหน้าที่ตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดล่าช้าเกินสมควร อันเป็นการกระทำด้วยความประมาทเลินเล่อโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ส่งผลโดยตรงต่อผู้ฟ้องคดีซึ่งมีความพิการทางการเคลื่อนไหวต้องประสบกับอุปสรรคและไม่ได้รับความสะดวกตามสมควรในการใช้บริการได้อย่างเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไป ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิทธิของผู้ฟ้องคดีในการใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ซึ่งเป็นสิทธิที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายให้ความคุ้มครองไว้ ที่จะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีครับคุณนันทพัฒน์
แล้วในส่วนของการพิจารณาค่าเสียหายที่ทางผู้ฟ้องคดีเขาเรียกร้องมาใครที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการชดเชยค่าเสียหายในส่วนนี้บ้างคะ
ครับสำหรับในส่วนของค่าเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีเรียกมานะครับศาลก็เห็นว่าผู้ฟ้องคดีบางคนนะฮะเขาก็ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในท้องที่ที่รถไฟฟ้า BTS ตั้งอยู่นะฮะก็คือพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็เขาก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ให้ศาลได้เห็นได้ว่าได้ปฏิบัติงานหรือว่าประกอบอาชีพในท้องที่กรุงเทพมหานครก็ สิ่งนี้นะฮะก็เป็นแสดงถึงโอกาสที่จะใกล้ชิดในการใช้บริการรถไฟฟ้า BTS นะฮะ แล้วเขาก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ให้ศาลได้เห็นว่ามีพฤติการพิเศษอื่นที่ทำให้ตัวผู้ฟ้องคดี ที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเนี่ยได้รับความเสียหายจากการไม่ได้ใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ได้นะฮะกรณีนี้ก็เลยถือว่าผู้พิการที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานคร ก็จะ ไม่สามารถได้รับการชดใช้ค่าเสียหายได้ครับดังนั้นนะฮะศาลก็เลยกำหนดค่าเสียหายให้เฉพาะผู้ฟ้องคดีที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นท้องที่จังหวัดเดียวกับที่รถไฟฟ้า BTS ตั้งอยู่เท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหายนี้ครับ
ค่ะแล้วกำหนดค่าเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดีเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อะคะ
ครับในส่วนของการกำหนดค่าเสียหายที่ ผู้ฟ้องคดีนะฮะเขาก็อ้างว่าเขาได้รับความยากลำบากในการดำเนินชีวิตแล้วก็ขาดประโยชน์ในการใช้บริการดังกล่าวเนี่ยทำให้ต้องเสียค่าเดินทางไปเฉลี่ยวันละ1,000 บาทนั้นนะฮะศาลก็เห็นว่า ผู้ฟ้องคดีไม่ได้แสดงพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อศาลแต่ว่าก็เห็นได้ชัดนะครับว่าการกระทำของกรุงเทพมหานครเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิทธิผู้ฟ้องคดีดังนั้นศาลก็ย่อมมีอำนาจในการกำหนดค่าเสียหายโดยวินิจฉัยตามสมควรแห่งพฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิด ตามมาตรา 438 วรรค 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ ก็ศาลก็พิจารณาจากพฤติการของกรุงเทพมหานครโดยตลอดแล้วก็เห็นว่าทางกรุงเทพมหานครเขาก็ได้มีความพยายามดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามคำพิพากษาแม้ว่าจะเป็นไปอย่างล่าช้านะฮะแต่ว่าปัญหาความเดือดร้อนของตัวผู้ฟ้องคดีเขาก็ได้รับการแก้ไขบรรเทาไปในบางส่วนแล้วก็ไม่ถึงขนาดที่จะทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่สามารถเข้าถึงประโยชน์จากรถไฟฟ้า BTS ได้สักทีเดียวนะฮะ แล้วก็พฤติการในการทำละเมิดเนี่ยก็ถือไม่ได้ว่าเป็นไปโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ศาลก็เลยเห็นสมควรที่จะกำหนดค่าเสียหายให้กับ ผู้ฟ้องคดีที่มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานครนะฮะเป็นจำนวนเงินรายละ 5,000 บาทครับคุณนันทพัฒน์
อ๋อค่ะแล้วประเด็นเรื่องค่าเสียหายเชิงลงโทษที่ผู้ฟ้องคดีมีคำขอให้กรุงเทพมหานครใช้ค่าเสียหายอันนี้ด้วยอะนะคะศาลมีความเห็นในประเด็นนี้ไหมคะ
ครับในกรณีที่ผู้ฟ้องคดีนะฮะเขาก็ขอให้ทางกรุงเทพเนี่ยชำระค่าเสียหายเชิงลงโทษไม่เกิน4เท่าของค่าเสียหายที่แท้จริงนะฮะศาลก็เห็นว่าเมื่อพฤติการในการกระทำละเมิดเนี่ยไม่ได้เป็นไปโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงก็ไม่สามารถกำหนดค่าเสียหายเชิงลงโทษตามมาตรา 16 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 ให้กับผู้ฟ้องคดีได้ครับ คดีนี้นะฮะศาลปกครองสูงสุดก็เลยพิพากษาให้กรุงเทพมหานครรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีเฉพาะผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในท้องที่ที่ให้บริการรถไฟฟ้า BTS ก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเป็นเงินจำนวนรายละ 5,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดครับคุณนันทพัฒน์
โอ้
คำพิพากษาศาลปกครองคำพิพากษาศาลปกครองฉบับนี้นะครับก็คือคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ออ่างรอเรือ
ค่ะ
101/2564 ครับออ่างรอเรือ 101/2564 ครับ
ค่ะทิ้งท้ายกันสักนิดหนึ่งค่ะกับคดีนี้มีอะไรอยากจะฝากไว้เป็นข้อสังเกตไหมคะ
ครับคดีนี้นะฮะแม้ว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยจะกระทำละเมิดนะครับแต่ว่าพอศาลได้พิจารณาถึงพฤติการในการกระทำละเมิดแล้วเนี่ยก็เห็นได้ว่ากรุงเทพเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลนะฮะแต่ว่าก็มีความล่าช้าเพราะว่ามีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับแต่ตัวคนพิการเองก็ยังสามารถใช้บริการ BTS ในสถานีที่มีการติดตั้งลิฟต์โดยสารได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ถือได้ถึงขนาดที่จะเรียกว่าไม่อาจใช้บริการได้เลยก็เลยเป็นการกระทำประมาทเลินเล่อนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเป็นจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ ก็คือครับก็เขาก็ทางกรุงเทพก็เลย ไม่ต้องเสียค่าไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายมากถึงขนาดที่เขาเรียกร้องนะฮะ แล้วก็คดีนี้ก็มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ บุคคลที่จะมีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหายตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับจะต้องปรากฏชัดเจนเลยนะฮะว่าเป็นผู้ที่ถูกกระทบสิทธิ์โดยตรง ก็คือต้องเป็นคนที่มีภูมิลำเนาในท้องที่จังหวัดเดียวกับที่ BTS ตั้งอยู่นะฮะก็คือ กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ในส่วนของคำขอกรณีที่ค่าเสียหายเชิงลงโทษเนี่ยนะฮะก็ ศาลก็จะกำหนดให้ได้เฉพาะกรณีของการถูกเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมที่เกิดจากการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้เนี่ยในเมื่อกทมเขา ไม่ได้กระทำประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือว่าจงใจอย่างนี้เนี่ยก็เลยทาง ทางผู้พิการที่เป็นผู้ฟ้องคดีเขาก็เลยไม่ได้รับ ตรงจุดนี้ไปนะครับ คดีนี้นะฮะก็แสดงให้เห็น ถึงการใช้สิทธิ์ของผู้พิการเพื่อปกป้องคุ้มครองประโยชน์ของตนตามที่กฎหมายรับรองนะฮะซึ่งศาลปกครองก็ได้พิจารณาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กฎหมาย กำหนดนะครับเพื่อคุ้มครองสิทธิในการเข้าถึงบริการสาธารณะของผู้พิการนะครับ ก็ในการดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษาเนี่ยแม้ว่าจะประสบปัญหาอุปสรรคแต่ว่าหากอยู่ในวิสัยที่ผู้มีหน้าที่จะสามารถแก้ไขได้ก็ควรที่จะเร่งดำเนินการหรืออย่างน้อยก็ไม่ให้เป็นไปในลักษณะที่ล่าช้าเกินสมควรซึ่งจะนำไปสู่การกระทำละเมิดที่รัฐจะต้องชดใช้ค่าเสียหายซึ่งเงินที่ชดใช้ค่าเสียหายตรงนี้ก็เป็นเงินจากงบประมาณของรัฐนะฮะ และที่สำคัญก็คือเพื่อให้ผู้พิการซึ่งรัฐมีหน้าที่ต้องคอยสนับสนุนและส่งเสริมให้ได้รับโอกาสต่างๆเนี่ยเขามีโอกาสได้เข้าถึงบริการสาธารณะได้อย่างเท่าเทียมหรือใกล้เคียงกับบุคคลทั่วไปให้ได้มากที่สุดด้วยครับคุณนันทพัฒน์
ค่ะ วันนี้ก็ได้สาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคดีนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณดร.โรม ทีปปาน วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองที่ให้เกียรติมาพูดคุยกัน และเราจะติดตามรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครองได้ทุกวันอังคารนะคะ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง ทางวิทยุรัฐสภาและการฟังออนไลน์ที่ tpchannels.org และช่องทางของศาลปกครอง เราเพิ่มมาในส่วนของ Facebook Fanpage และช่อง YouTube Channel ของสำนักงานศาลปกครอง ออนแอร์ไปพร้อมกันเลยนะคะ กับวิทยุรัฐสภา และถ้าท่านสงสัยหรือมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับคดีปกครองหรือการดำเนินงานของศาลปกครอง สายด่วนศาลปกครองบริการท่านค่ะ 1355 นะคะ และวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ดร.โรม ทีปปาน และโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป